จ้ามื้อนี้เพิ่นก็ร่วมแรงร่วมใจกัน
เต็มสองรถที่
เทพื้นศาลาลงสัน พี่น้องพี่นุ่งก็เตรียมการ เตรียมงาน เฮ็ดไม่อยากได้กิน
นี่พัดเส้นหาเส้นสองรถ
พัดเส้น
อ่าหาเส้นค่ะ
หนึ่งข้าว เตรียมงานเตรียมการ ว่าแนวฝนไหม เฮ็ดซอยกันพวกแม่ยิ่งกะ เพิ่นกะ เตรียมอาหารไว้ เทศาลาลงครัวจ้าร่วมแรงร่วมใจกัน อันนี้ก็จะเป็นพ่อใหญ่กำนัน หลายผู้หลายคนซอยกัน พี่น้อง งาน บ่ได้จ้างพี่น้อง หาพี่หาน้องซอยกัน ก็จะมีเจ้าภาพสั่ง คอนกรีตมาเทลง เฮ็ดซอยกัน ไอตีนไหลมือ พี่น้องป้องไปมาซอยกัน เป็นศาลา ลงครัว ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างล่ะจ้า ร่วมแรงร่วมใจกัน บ่ได้จ้างจักบาทหรอกจะหาเอา หาเพิ่นหาพี่หาน้องมาซอยกัน หลายผู้หลายคน เพิ่นก็สั่งซีแพ็คมา ได้จักเที่ยวแล้วพ่อลุง ได้สามมีจักเที่ยวออกมาจักเที่ยว
ทั้งเบิด30คิวมันจะเขียวแต่ว่ามันได้ละ30
เออ
3ทาง
30คิวติ
30คิว
มันเทียละจักคิว เทียละ 7 เทียละ7คิวไล่เอาเนาะ
วันละเจ็ด
ซอยกันจ้า ซอยกัน หลายผู้หลายคน ซอยกัน กำนันพอกำนัน
เอามันใกล้เลยด้วยก็ไปรถ วันนั้นเขาเอาคุณทีเดียวรถ เอาใกล้ๆก็เรื่องรถ วันนั้นเขามาเสียหลังเขาใส่ถุงหน้า
ทั้งเบิดมัน70คิวติ ทั้งเบิดมันจักคิวกว่า
30
30คิวเอาจนพอ
เพิ่นก็เอาจนพอเจ้าเพิ่นรถ30คิว
เออเอาจนพอ
เอาละง่ายให้ก็รอด
ว่าเห็นดอกว่าเห็นผู้บาดอก อันได้10 นาทีหุ่นแม่ผู้บา จังไรกับพ่อดอก ฝ่ายแผนกเตรียมอาหารการกินอยู่ทางนี้จ้ะ เตรียมอยู่ทางนี้
เอามันบอกท่านหมู
บ่เอามาใส่ทางนี้น้ำ
บอกว่าแม่นเบิดแล้ว
บ่ทางนี้มันหลายเลยก็ไปคุณน้ำ เอาไป
บ่แม่นอีกรถนึงก็สิ
เอาจนพ่อ
ข้างนอกก็สิรถนึง
เออเออ เทพื้น เทพื้นศาลาเทพื้น ศาลาโรงครัวจ้า ของวัดป่าท่าวารีเฮา ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกัน พี่น้อง มาเด้อมาบุญน้ำกัน หนาแล้วบ่ เออ ช่วยกัน เทพื้น ศาลาโรงครัวจ้า คุณผู้ชาย เออ เฮ็ดซอยกัน <laughs> ซึ่งนี่เพิ่นก็หาเฮ็ดอาหารการกิน ให้ดูว่ากัน เอา ทายพ่อเหรอวะ เออ เพิ่นก็ซอยกันเลยพี่น้อง ซอยกัน หลายคู่หลายคน เฮ็ดงานการกุศล ซอยกัน ปาดปูนซอยกันกวดปูนซอยกันเพิ่นว่า ไม่ได้จ้างดอกจ้า พี่น้องญาติโยมมันก็มาเฮ็ดซอยกัน หลายผู้หลายคน ปาดปูนซอยกัน เฮ็ดศาลาโรงครัว สาธุน้ำเด้อจ้าสาธุน้ำกัน หลังบักใหญ่เด้อพี่น้อง ที่จริงมันเป็นหลังน้อยๆเพิ่นเอาไม้เฮ็ด เพิ่นเอาไม้เฮ็ด โรงครัวเนาะ แม่ขาวแม่ชีมาจำศีลก็มานอนอยู่นี่แหละ ปัดที่นี่ มันเป็นไม้ปวกจ๋อมันหักลง ก็เลยว่า พระคุณเจ้าแน่ก็ไทบ้านไทเมืองพ่อกำนันเพิ่นละว่าเอาพากันเฮ็ดใหม่เนาะว่าซั่น ก็เลย ร่วมแรงร่วมใจกันเฮ็ดสาธุเด้อผู้เพิ่น เป็นเจ้าภาพ อันซี่แพ็กจ้ะ ซี่แพ็กเพิ่นก็มีเจ้าภาพอยู่ นี่มีเจ้าภาพเฮ็ดซอยกัน <laughs> เฮ็ดซอยกันหลายผู้หลายคน พี่น้อง ยังมาช่วยกันเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเพิ่น ร่วมแรงร่วมใจกันจะเอาจนพ่อพุ่นละเขาจังสิได้เศร้า แล้วอีกรถ ซี่แพ็ครถนึงก็คือสิพ่อละที่เนาะ ซอยกันเฮ็ดกันทำ อีกรถนึงพุ่นละพี่น้องยังสิพ่อ อนุโมทนาบุญนำกันนะจ้า เทพื้นแล้วเพิ่นก็สิก่อเฮ็ดห้องเฮ็ดหยัง ให้แม่ขาวแม่ชีอยู่แล้วก็เก็บของเก็บสิ่งแล้วจ้ะ พิจารณา อเนกประสงค์ว่าจ้ะ ศาลาอเนกประสงค์ ตรงนี้มันต่ำบ่พอยเดียว ตรงนี้มันต่ำ มันคอยมันนี่เนาะเอาโจกกวดมาเสี่ยง เออนี่บ้างนี่เสี่ยง มันต่ำเออบ้างนี่แหละ กวดทางโน้นผุนลงมา มันต่ำ